ดีคนที่กำลังรับชมระเบียบวัฒสินแฟนเพจระเบียบวัฒสินไลฟ์แชนแนลนะครับสสวััดีครบตอนนี้เราถือโอกาสพวกเราคือพวกเรานอือแดนเซ่แก๊กต่อนเ้าเรายังพูดถึงคิวซ้อมมันบอกต้องต้องเสร็จสามต้อมเสร็จสามแก๊กไปต้องเสร็จน้องก๊อตตอนนี้น้องก๊อตเขาคนกดไลค์เป็นร้อยขึ้นหลักร้อยแล้วนะหลักพันแล้วนะครับอีกนิดหน่อยต้องเป็นกำลังใจให้น้องก๊อตด้วยเอาอันนี้ ขอกำลังใจจากแม่ยกหน่อยจากแม่แม่จากแฟนๆนะครับวันจันทร์ธูลาเปิดวงครับแล้วก็วันที่สองที่ดอนแถมครับมีกลุ่มปิดใช่ไหมครับทุกท่านใช่แล้วมีกลุ่มปิดนะครับราคาอย่างละ99บาทนะครับฝากด้วยนะครับขายวันไหนเดี๋ยวเราค่อยบอกเดี๋ยวบอกอีกทีครับวันที่25เริ่มขายวันที่25นะครับเตรียมซื้อนะครับเอาประกาศขายตั๋วเริ่มขายวันที่25กัน การัปีทีราาตัวดสบบปไม่ไดรร่อนด้วยได้ก้บเ้องวันหรอนไ้างวันที่หนึ่งกับวันี่สองไมอิ่ลืมเ้ไปติดตามกันนะครับในราคาหนึ่งอเก้สบ้าบาทได้ถึงสองวันนะครับวันที่หนึ่งและวันที่สองสุดาค h นี้นะครับอยากให้ทุกคนจดจำรับเบียรวาทศิลป์ในปีนี้นะครับบอกเลยว่าโชว์ฟังแน่นอนครับ แล้วก็พูดเก่งขึ้นด้วยเนื้องง <c oughs> พูดเก่งด้วยด้นะ <c oughs> เอาแล้ว สวีเดียสวัสดีครับสวัสดีครับทีก่อนทำอะไรอยู่ล้อยคิมปักอันนี้ใหีกซ้อมได้รับหน้าที่นี้บอกไม่ครับนั่งเล่นก็เลยเขาเลสซอมเพลงด้วยกันจะได้ไดเต็นเร็วๆเพื่อย่างเป้งนี่ซ้อมเพลงอยู่แน่นอนใช่ไหม กำลังซ้อมร้องเพลงอยู่ใช่ไหมเ <c oughs> จลงเต้ยช่ไต้องเก็บตลอดเวลาเลยดีไม่ดีตอนนอนก็ต้องใส่ลอนนอนสแล้วก็หลับรันอันี้เสร็จแล้วรัเรื่องซ้อมรเรื่องเสร็จแล้วไปแกะเพลงกับีซีแล้วก็ตื่นเก้าโมงอีกอแล้วก็ตื่นเก้าโมงมาซ้อมเช้าอีก <c oughs> โอ้หเป็นกำลังใจให้น้องเจิงเพ่งด้วยนะคะให้น้องเต้จุมพลด้วยนะคะ <c oughs> ดันเซเต็มเวทีดันเซเต็มเวทีเลยนะครับมออนต้ตวอยั้ลยนะครับเพราะแ่งันให่เลน่าวดีค่ะวอนนี้มานั่งกับพี่เบลก่อนนะครับพี่เบลตื่นตื่นแต่เช้าแล้วก็นอนแต่ดึกนอนดึกตื่นเช้าครับนอนดึกตื่นเช้าต้องคุมเขาคุมคำเรียบร้อยครับว่าใกล้จะเปิดวงแล้วต้อง เร่งหน่อยเร่งหน่อยแล้วตอนนี้อุปกรณ์กำลังทำอยู่นะฮะแล้วก็ยังไม่เสร็จเลยเหลือหลายอย่างเลยครับยังไม่เสร็จคือความพร้อมเราตอนนี้คือแต็เสื้อพร้อมแล้วแต่ว่าเหลือแค่อุปกรณ์เรามีนี้อุปกรณ์เยอะแล้วเราก็กำลังเร่งทำา<ด>อย่างสุดความสาม,มารถนะตอนนี้เอาแจงเสื้อมาช่วยกันทําทุกอย่างแน<โด> 奔向苍茫。